บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมนะครับ หลังจากที่ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ บอกพวกเราเอาไว้ในอายะห์ที่สิบของซูเราะห์อัลฮุญุรอตนะครับ อัลลอฮฺตะอาลาได้บอกให้รู้ว่าบรรดาผู้ศรัทธานั้นเป็นพี่น้องกัน แล้วอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้สั่งใช้ให้เรานั้นปรับปรุงสายสัมพันธ์ในระหว่างความเป็นพี่น้องร่วมศาสนากัน แล้วอัลลอฮฺตะอาลาก็ยังได้สั่งใช้ให้เรานั้นมีความยำเกรงต่อพระองค์ เพราะว่าการยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นคือสาเหตุที่สำคัญที่จะทำให้เรานั้นได้รับกับความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา คราวนี้พอขึ้นมาสู่อายะห์ที่สิบเอ็ดเนี่ย เป็นอายะห์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเตือนพวกเราพี่น้อง บอกให้รู้ถึงความเป็นพี่น้องกันระหว่างมุสลิมใช่ไหมครับบอกให้รู้ถึงสิทธิที่ควรจะต้องปฏิบัติต่อกันแล้วอัลลอฮฺตะอาลาก็สั่งใช้ให้เรามีความยำเกรงคราวนี้พอหลังจากนั้นอายะห์ที่สิบเอ็ดอัลลอฮฺเตือนเราใช่ไหมครับเตือนให้เราระวังจากพฤติกรรมบางประการซึ่งเป็นพฤติกรรมที่น่าเกลียดเป็นพฤติกรรมที่เลวทรามและยังเป็นพฤติกรรมที่เป็นการบ่อนทำลายความสัมพันธ์ระหว่างการเป็นพี่น้องร่วมศาสนากันนะครับอัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวเอาไว้ในอายะห์ที่สิบเอ็ดบอกว่ายาอัยฮัลลซีนะอามานูลายัสครกอมุมมินกอมินอาซาอัยยะกูนูค็อยรัมมินฮุมวะลานิซาอุมินนิซาอินอาซาอัยยะกุนนะค็อยรัมมินฮุนวะลาตัลมิซูอันฟุซะกุมวะลาตะนาบะซูบิลอัลกาบบิซะลิสมุลฟุซูกุบะอดัลอีมานวะมันลัมยะตุบฟะอูลาอิกะฮุมุซซอลิมูนซึ่งเป็นห้าประการซึ่งนับว่าเป็นสิ่งที่มีความสำคัญอย่างมากในอายะนี้นะครับอัลเลาะห์ตะอาลากล่าวบอกว่าโอ้บรรดาผู้ที่ศรัทธาแล้วทั้งหลาย คนหนึ่งในหมู่พวกเจ้านั้นหมายถึงจากบรรดาผู้ชายเนี่ยคนกลุ่มหนึ่งจากผู้ชายอย่าได้เย้ยหยันอย่าได้เยาะเย้ยผู้ชายอีกกลุ่มหนึ่งในหมู่พวกเจ้านั่นหมายถึงในหมู่บรรดาผู้ศรัทธาด้วยกันไม่ว่าคนกลุ่มในที่นี้หมายความว่ามีจำนวนหลายคนเยาะเย้ยคนอีกกลุ่มที่มีจำนวนหลายคนหรือชายคนหนึ่งเยาะเย้ยชายอีกคนหนึ่งในลักษณะเช่นนี้อัลลอฮฺตะอาลาห้าม อัลลอฮฺบอกว่าอาซาอัยยะกูนูค็อยรัมมินฮุมบางทีคนที่ถูกเยาะเย้ยเนี่ย ใช่ไหมครับบางทีคนที่ถูกเยาะเย้ยเนี่ยเขาอาจจะดีกว่าคนที่เยาะเย้ยก็เป็นได้อาจจะดีกว่าอาจจะประเสริฐกว่าอาจจะสูงส่งกว่าอาจจะมีอีหม่านมากกว่าเพราะเราเนี่ยจะรู้จักคนเพียงแค่ภายนอกใช่ไหมครับการกระทำของเขาที่หน้าตาของเขาที่พฤติกรรมที่สิ่งที่เขาพูดออกมาแต่ภายในใจหรือการงานที่เขาทำโดยที่ไม่มีใครเห็นเนี่ยไม่มีใครรู้พี่น้องนอกจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในบางครั้งเราเยาะเย้ยคนคนหนึ่ง แต่ความเป็นจริงแล้วคนคนนั้นอาจจะดีกว่าเราก็เป็นได้อัลลอฮ์บอกว่าลานิซาอุมมินนิซาอินอาซาอัยยะกุนนะค็อยรอมินฮุนประการที่สองอัลลอฮ์บอกว่าและบรรดาสตรีก็เช่นกันสตรีกลุ่มหนึ่งอย่าได้เยาะเย้ยสตรีอีกกลุ่มหนึ่งหรือผู้หญิงคนหนึ่งอย่าได้เยาะเย้ยผู้หญิงอีกคนหนึ่งเพราะอะไรเพราะในบางครั้งบางทีผู้หญิงที่ถูกเยาะเย้ยอาจจะดีกว่าอาจจะประเสริฐกว่าอาจจะสูงส่งกว่าอาจจะมีอีหม่านมากกว่าคนที่เยาะเย้ยก็เป็นได้ แล้วอัลเลาะห์ตะอาลาก็สั่งประการที่สามบอกว่าวะลาตัลมิซูอันฟุซะกุมและพวกเจ้าอย่าได้ให้ร้ายกัน อย่าได้กล่าวร้ายต่อกันอย่าได้ว่าร้ายกันอย่าได้ด่าทอกันวะลาตะนาบะซูบิลอัลกาบแล้วอัลเลาะห์ตะอาลาก็สั่งบอกว่าและพวกเจ้าทั้งหลายอย่าได้เรียกกันด้วยฉายาที่พวกเจ้าไม่ชอบ เห็นไหมครับเวลาที่เราเรียกคนเนี่ยเราจะเรียกคนด้วยกันสามอย่างหนึ่งอิสมุนชื่อ เห็นไหมคนนี้ชื่อมุฮัมมัด เห็นไหมครับคนนี้ชื่อคอลิด คนนี้ชื่อฟาติมะใช่ไหมครับเราเรียกเขาตามชื่อ อันนี้ประการแรกประการที่สองอาจจะเรียกเขาด้วยกับกุนยะ กุนยะคืออะไรกุนยะคือการที่เราจะเรียกคนคนหนึ่งไม่ว่าเป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิงเขาจะมีลูกหรือไม่มีลูกแต่ตามปกติแล้วจะใช้เรียกคนที่มีลูกและเรียกคนคนนั้นตามชื่อลูกคนโตของเขาโดยทั่วไปโดยส่วนใหญ่ แต่ในบางครั้งอาจจะเรียกคนคนหนึ่งทั้งๆที่เขาไม่มีลูกว่าเขาโดยการใช้กุนยะคือนามแฝงเนี่ยเรียกแบบไหนกุนยะพี่น้องเช่นคนคนนี้เป็นผู้ชายใช่ไหมเราจะเรียกคนคนนี้ว่าพ่อของคนนั้น คนคนนี้มีลูกชื่อมุฮัมมัดชื่อคอลิดชื่ออับดุลลอฮ์คนโตชื่อมุฮัมมัดเราจะเรียกเขาว่าอบูมุฮัมมัด เห็นไหมที่เรียกว่ากุนยะเป็นการเรียกแทนชื่อจริงของเขาอบูมุฮัมมัดถ้าคนคนนี้มีลูกผู้หญิงคนนี้มีลูกใช่ไหมลูกคนโตชื่ออะไรชื่อคอดีจ์แล้วก็เรียกว่าอุมมุคอดีจ์ ใช่ไหมครับหรือในบางครั้งเขาอาจจะไม่มีลูกใช่ไหมแต่เราเรียกเขาด้วยกับการใช้กุนยะนะครับโดยการใช้อบุนหรืออุมมุนหรืออบูหรืออุมมุนำหน้าผู้ชายหรือผู้หญิงก็แตกต่างกันอันนี้ประการที่สองประการที่สามเรียกว่าละกอบละกอบคือการเรียกฉายา สิ่งที่เป็นลักษณะของคนนี้ชื่อเล่นของเขาชื่อรองของเขาหรือลักษณะภายนอกของเขาหรือเรียกเขาตามพฤติกรรมของเขา แต่สิ่งสิ่งนี้ในศาสนาไม่ได้แปลว่าห้ามเรียกฉายานะเรียกได้ ใช่ไหมเช่นคนคนนี้เป็นคนที่เป็นคนที่มีผิวที่ค่อนข้าง ที่ดำหน่อย เห็นไหมแล้วเรียกเขาว่าดำ เห็นไหมถามเขาชอบไหมเขาชอบ เขาไม่ได้ว่าอะไรแล้วเรียกได้ไหมเรียกได้หรือคนคนนี้เป็นคนที่ตัว สูงหน่อย เราเรียกเพื่อที่จะเป็นการจำแนก ยาวเห็นไหมเขาชอบไหมเขาชอบเขาไม่ได้ว่าอะไรเลยเขาไม่ได้รังเกียจไม่ได้อะไรเลยเรียกได้เรียกได้แต่ถ้าหากว่าเมื่อใดก็ตามที่พี่น้องของเราไม่ชอบไปเรียกเขาไอ้ยาวเห็นไหมไอ้เตี้ย เห็นไหมครับหรืออะไรไอ้ดำอย่างเงี้ยไม่ได้ถ้าเขาไม่ชอบเรียกไม่ได้หรือแม้กระทั่งเป็นชื่อที่เขาไม่ชอบเนี่ยเราไปเรียกด้วยกับชื่อชื่อนั้นนี่แหละคือสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาห้ามเพราะในอดีตเนี่ยหากว่าเราได้ศึกษาประวัติศาสตร์หรือเราได้ศึกษาตำรารายงานหะดีษเนี่ยเราจะพบว่านักวิชาหะดีษเนี่ยเวลาที่มีรายงานหะดีษในบางครั้งเนี่ยชื่อคนเนี่ยชื่อเหมือนกันแต่ทำยังไงล่ะก็ต้องใส่ละกอบหรือชื่อที่เป็นสมญานามหรือฉายาเพื่อเป็นการจำแนกว่าคนนี้คือใครคนนี้คือใครเช่นในบางครั้งจะบอกว่าอัลอารัจ ฮะอับดอรีรคนนี้คือคนตาบอดคือนี้คือคนที่มีลักษณะแบบนั้นคนลักษณะแบบนี้เพื่อเป็นการจำแนกแต่ถ้าหากว่าเขาชอบเขาไม่ได้รังเกียจไม่ได้ไม่พอใจเราสามารถที่จะเรียกเขาได้แต่เมื่อใดที่เขาไม่ชอบนั่นแหละคือสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาห้ามเราแล้วอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็บอกว่าบิซะลิสมุลฟุซูกะบะอดัลอีมานฉะนั้นการที่เราเรียกพี่น้องของเราด้วยกับชื่อที่น่าเกลียดหลังหลังจากที่เรานั้นมีอีมานแล้วแปลว่าเราเป็นมุสลิมแล้วเนี่ยเราเป็นผู้ศรัทธาแล้วเนี่ยเราจะต้องเรียกกันด้วยกับชื่อที่ไพเราะด้วยกับชื่อที่ดีงามด้วยกับสิ่งที่เขาชอบแต่ถ้าหากว่าเราเป็นมุมินแล้วเรากลับไปเรียกพี่น้องของเราด้วยกับชื่อที่น่าเกลียดด้วยกับชื่อที่ไม่ดีแล้วแล้วก็อัลเลาะห์ตะอาลาบอกว่านั่นช่างเป็นสิ่งที่เลวทรามยิ่งนักนั่นช่างเป็นการกระทำที่น่าเกลียดยิ่งนักแล้วอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็กล่าวต่อบอกว่าวะมันลัมยะตุบฟะอูลาอิกะฮุมุซฎอลิมูนฉะนั้นผู้ใดก็ตามที่เขาทำเช่นนี้เนี่ยแปลว่าเย้ยหยันเยาะเย้ยดูถูกเหยียดหยามด่าทอให้ร้ายป้ายสีเรียกด้วยกับสมญานามที่พี่น้องไม่ชอบนะครับและยังไม่รู้สึกสำนึกผิดกลับกลายเป็นว่าไม่รีบเตาบัตตัวไม่รีบสำนึกผิดไม่ขออภัยพี่น้องของเราเนี่ยเราจะอาลาบอกว่าฟะอูลาอิกะฮุมุซฎอลิมูนชนแบบนี้แหละกลุ่มชนแบบนี้แหละนั่นคือลักษณะของคนที่อาธรรมต่อตัวเองและก็อาธรรมต่อผู้อื่นอาธรรมต่อตัวเองแบบไหนพี่น้อง ว่าเขาทำร้ายเขาให้ร้ายเขาดูหมิ่นเขาเหยียดหยามเขาอาธรรมต่อตัวเราเพราะว่าเราทำผิดสุดท้ายเราต้องถูกลงโทษใช่ไหมแปลว่าเรารังแกตัวเองไม่ทำร้ายตัวเองไหมก็ทำร้ายตัวเองนั่นคืออาธรรมต่อตัวเองสองอาธรรมต่อพี่น้องของเราโดยการให้ร้ายเขาป้ายสีเขาเยาะเย้ยเขาดูหมิ่นเขาเหยียดหยามเขาเรียกเขาโดยกับชื่อที่เขาไม่ชอบฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกให้พวกเรารู้ไว้ในอายะนี้อายะเดียวฉะนั้นประโยชน์ที่เราได้รับจากอายะนี้มีอยู่หลายประการด้วยกันประการแรกอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกให้เรารู้ถึงหน้าที่ที่สำคัญของมุสลิมหน้าที่ที่สำคัญของคนที่เป็นบ่าวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงเรียกพวกเราว่า ยาอัยยูฮัลลซีนะอามานู โอบรรดาผู้ที่ศรัทธาแล้วทั้งหลายเป็นคำเรียกที่มีความนุ่มนวลมีความอ่อนโยนมีความไพเราะแปลว่าอัลเลาะห์ตะอาลาทรงเรียกบ่าวของพระองค์ด้วยกับถ้อยคำที่ที่นุ่มนวลทำให้เรารู้ถึงความเมตตาและความใจบุญนะของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาฉะนั้นเมื่ออัลเลาะห์ตะอาลาเรียกเราว่าโอบรรดาผู้ที่ศรัทธาแล้วทั้งหลายแล้วพระองค์ก็สั่งห้ามว่าอย่าทำแบบนั้นอย่าทำแบบนี้หมายความว่าอะไรหมายความว่านี่คือลักษณะที่ผู้ศรัทธาจะต้องไม่กระทำเมื่อไรก็ตามที่เราละทิ้งสิ่งเหล่านี้ได้นี่คือสิ่งที่จะบอกว่าเราเป็นคนที่มีอีมานเพราะการงานเหล่านี้คือลักษณะที่จะต้องห่างไกลจากคนที่มีอีมานมากที่สุดคนที่ไม่ทำสิ่งเหล่านี้แปลว่าเขามีอีมานแต่คนที่ทำสิ่งเหล่านี้แปลว่าอีมานของเขาบกพร่องและก็อ่อนแอประการที่สอง อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกให้เรารู้ถึงข้อห้ามหลายประการในอายะนี้ที่อัลลอฮฺตะอาลาห้ามมิให้ผู้ศรัทธากระทำประการแรกการเยาะเย้ยการดูหมิ่นการเหยียดหยามพี่น้องของเราจะด้วยคำพูดจะด้วยกิริยาหรือแสดงออกมาพูดออกมาตรงๆเลยหรือทำท่าทางเป็นการเยาะเย้ยเขาหรือทำกิริยาทำสีหน้าชักสีตาเขาเรียกว่าชักสีหน้าทำตานิ้วทำตาหลิ่วขยิบขยิบเป็นการเยาะเย้ยรู้กันว่าไอ้คนนี้มันแบบนั้นเนี่ยดูดิทำท่าขยิบตาใส่กันใช่ไหมรู้กันไม่ว่าจะแสดงออกมาจะพูดออกมาหรือทำกิริยาออกมาก็ตามอัลเลาะห์ตะอาลาห้ามทั้งหมดเพราะทุกสิ่งที่จะนำไปสู่การเยาะเย้ยเนี่ยมันจะน้อยจะเบาแค่ไหนก็เป็นสิ่งที่ต้องห้ามทั้งสิ้นดังนั้นการกระทำเหล่านี้เป็นสิ่งที่ที่ต้องห้ามเพราะอะไรพี่น้องเพราะเราบอกให้รู้ว่าบางทีเราเนี่ยไปเยาะเย้ยคนคนหนึ่ง เห็นไหมเยาะเย้ยเขาอย่างนั้นทำเยาะเย้ยเขาใช่ไหมครับอัลลอฮ์บอกว่าบางทีไอ้คนที่ถูกเยาะเย้ยเนี่ยดีกว่าเราสิเพราะส่วนใหญ่แล้วก็เป็นแบบนั้น ใช่ไหมคนที่ชอบเยาะเย้ยคนอื่นเนี่ยมักจะเป็นคนที่หัวใจเนี่ย ดำมีนิสัยที่ไม่ดีมีความอิจฉาริษยาหรือหลงตัวเองถ้าไม่หลงตัวเองก็จะไม่เยาะเย้ยเขา เห็นไหมหากว่าเรามองคนเนี่ยเราจะต้องมองแล้วเราจะต้องนำกลับมาปรับปรุงตัวของเราเปลี่ยนแปลงตัวของเราแต่ถ้าเป็นการเยาะเย้ยแปลว่าหัวใจของเราจะต้องมีสิ่งที่ไม่ดีเป็นแน่ฉะนั้นส่วนใหญ่แล้วคนที่ชอบเยาะเย้ยก็มักจะเป็นคนที่มีลักษณะที่อ่อนด้อยกว่าคนที่ถูกเยาะเย้ย เห็นไหมครับไม่ใช่ลักษณะของการนะซีฮะห์ไม่ใช่ลักษณะของการพูดในเชิงว่ากล่าวเพื่อให้เปลี่ยนแปลง ใช่ไหมห้ามปรามจากสิ่งที่ไม่ดีหรือพูดเตือนกันให้ทำในสิ่งที่ดีไม่ใช่ลักษณะแบบนั้นการเยาะเย้ยไม่เหมือนกันใช่ไหมครับรอซูลจึงสอนบอกว่าบิฮัสบิมริอินมินัชชัรริอัยยะติรอะคาฮุลมุสลิมถ้ารอซูลบอกว่าแค่การที่เราดูถูกพี่น้องของเราดูถูกเยาะเย้ยพี่น้องของเราเนี่ยรอซูลบอกนั่นก็เป็นเพียงนั่นก็เป็นการกระทำที่เพียงพอแล้วที่เราจะทำความชั่วแปลว่านั่นก็เป็นความชั่วที่ที่ไม่ดีแล้วเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ดีแล้วเพียงแค่เราดูถูกพี่น้องของเรานั่นก็เป็นความชั่วแล้วนะครับนี่เป็นประการที่สอง ประการที่สาม ในอายะนี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายังห้ามมิให้พวกเรานั้น ว่าร้ายกัน ให้ร้ายกันป้ายสีกันเหยียดหยามกันสิ่งที่ไม่ดีที่จะออกมาจากมุสลิมจะต้องไม่มีเพราะมุสลิมจะต้องเป็นสิ่งที่สิ่งที่ดีพูดก็พูดดีดูอาก็ดูอาในสิ่งที่ดีออกมาใช่ไหมครับเพราะนี่เป็นสิ่งที่ศาสนาส่งเสริมและใช้ให้เรากระทำฉะนั้นการว่าร้ายการพูดถึงพี่น้องในสิ่งที่ไม่ดีในแง่ลบเป็นการดูหมิ่นเหยียดหยาม ศาสนาห้ามอีกประการก็คือห้ามไม่ให้เราเรียกกันด้วยกับฉายาที่พี่น้องไม่ชอบหากว่าเขาชอบไม่มีปัญหาเลยพี่น้องแต่ถ้าหากว่าเขาไม่ชอบเมื่อไรนั่นเป็นสิ่งที่ต้องห้ามนะครับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ในหะดีษบทหนึ่งบอกว่ามันกาลฟีมุมินินมาไลซะฟีฮิ ถ้ารอซูลบอกใครก็ตามที่เขากล่าวถึงพี่น้องของเขาพูดถึงพี่น้องของเขา ว่าพี่น้องเขาเป็นแบบนั้นพี่น้องเขาเป็นแบบนี้ในสิ่งที่คนคนนั้นเขาไม่มี เขาไม่ได้ทำแปลว่าให้ร้ายเขาว่าร้ายเขาพูดถึงเขาในแง่ลบในสิ่งที่เขาไม่ได้ทำและไม่มีลักษณะนั้นด้วยเนี่ยรอซูลบอกอัสกานะฮุลลอฮุรัดกอตัลคอบานอัลลอฮฺจะอาลาถ้าเขายังทำเช่นนั้นอยู่ยังไม่สำนึกผิดยังไม่กลับเนื้อกลับตัวและตายไปในสภาพนั้นเนี่ยอัลลอฮฺจะอาลาจะลงโทษเขาในนรกในสถานที่ที่จะต้องมี รัดกอตัลคอบานแปลว่าอะไรแปลว่าเต็มไปด้วยน้ำเลือดน้ำหนองที่ไหลออกมาจากบาดแผลของชาวนรกชาวนรกเวลาที่ถูกลงโทษนี่มีบาดแผลไปเนาะเราในดุนยาเวลาที่โดนมีดบาดนี่ยังมีแผลยังมีเลือดไหลใช่ไหมเป็นแผลบางทีเนี่ยเป็นหนองเน่าเฟะ แล้วเวลาน้ำเหลืองที่ไหลออกมาเนี่ยก็จะเหม็นจะมีกลิ่นใช่ไหมครับนี่คือดุนยาแต่ในในอาคิเราะห์ในนรกล่ะรุนแรงกว่าแสดงว่าสิ่งที่ไหลออกมาจากบาดแผลจากผิวหนังของชาวนรกเนี่ยชาวนรกตัวใหญ่ใช่ไหมแล้วไม่ใช่มีแค่ไม่กี่คนคนสองคนโอ้โหพี่น้องเท่าไหร่นะชาวนรกไหลออกมาฉะนั้นสถานที่แห่งนั้นเนี่ยอัลลอฮฺตะอาลาจะใช้ลงโทษคนที่กล่าวร้ายให้ร้ายว่าร้ายพูดถึงพี่น้องในสิ่งที่เขาไม่ได้ทำในสิ่งที่เขาไม่ได้มีใช่ไหมครับเป็นการลงโทษคนคนนั้นให้อยู่ในสถานที่แห่งนั้นฮัตตายะครุจะมิมมากาลจนกว่าว่าเขาจะพ้นจากสิ่งที่เขาเคยพูดเอาไว้ ผลในที่นี้แปลว่าอะไรแปลว่าเขาสำนึกผิดเสียก่อน เขาขออภัยโทษเสียก่อนและเขาก็ไปขอมาอาพี่น้องของเขาในดุนยานี่เสียก่อนพอถึงวันกิยามะห์รอดหรือไม่ได้ขอใช่ไหมพอถึงวันกิยามะห์ก็ถูกลงโทษอยู่ในสภาพเช่นนั้นจนกว่าว่าความผิดที่เคยกระทำไว้จะหมดไปนั่นเองและประการสุดท้ายในอายะนี้อัลลอฮฺจะอาลาสั่งให้เราและบอกให้เรารู้ว่าสิ่งเหล่านี้เป็นความผิดดังนั้นเราจะต้องสำนึกผิดจะต้องกลับเนื้อกลับตัวเพราะหน้าที่ของเราคือเมื่อไรก็ตามที่เราทำผิดแล้วจะต้องกลับเนื้อกลับตัวเตาบัตตัวโดยเฉพาะความผิดที่เป็นสิทธิที่ระหว่างเรากับพี่น้องของเรามันไม่จบด้วยกับการขออภัยโทษจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงอย่างเดียวแต่มันจะจบด้วยกับการที่เราขอเตาบัตตัวขออภัยจากอัลลอฮฺแล้วหนึ่งสองขอมาอาพี่น้องของเราให้เขาอภัยให้ถ้าเขาไม่อภัยให้นั่นก็สิทธิ์ของเขาอีกเพราะเราไปละเมิดสิทธิ์ของเขาใช่ไหมนั่นเป็นสิทธิ์ของเขาที่เขาจะอภัยให้หรือไม่อภัยให้และผลร้ายมันก็จะกลับมาหาเราฉะนั้นเมื่อเราขอมาอัฟแล้ว ใช่ไหมเราก็จะต้องกล่าวชื่นชมพี่น้องของเราด้วยกับสิ่งที่ดีงามในสถานที่ที่เราเคยว่าร้ายเขาให้ร้ายเขาหรือพูดถึงเขาในสิ่งที่มีดีนั่นเองโดยเหตุนี้บรรดาชาวซะละฟุศศอลิฮ์กล่าวบอกว่าอัศบิฮูตาอิบีนวะอัมซูตาอิบีนพวกท่านทั้งหลายจงเริ่มต้นวันใหม่ตอนเช้าด้วยกับการสำนึกผิดด้วยกับการกลับเนื้อกลับตัวและจงปิดท้ายของยามเย็นในแต่ละวันด้วยกับการสำนึกผิดและการกลับเนื้อกลับตัวนั่นเป็นการชี้ให้เห็นว่ามุสลิมจะต้องเป็นคนที่มีสภาพที่เตรียมพร้อมอยู่เสมอมีสภาพที่ดีอยู่เสมอจะตอนเช้าจะตอนเย็นจะต้องอยู่ในสภาพที่เขาได้สำนึกผิดได้กลับเนื้อกลับตัวได้เตาบัตตัวต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วเพราะอะไรพี่น้อง เพราะว่าเราไม่มีใครที่จะสามารถรู้ได้เลยว่าความตายจะมาหาเราตอนไหนจะมาตอนเช้าจะมาตอนเย็นฉะนั้นคนที่เขามีชีวิตอยู่โดยที่เขาไม่ได้กลับเนื้อกลับตัวหรือยังไม่ได้เตาบัตตัวจะตอนเช้าหรือตอนเย็นเนี่ยเขาอาจจะกลับไปพบกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในสภาพที่ยังไม่ได้เตาบัตตัวก็เป็นได้แล้วนั่นแหละจะทำให้เรานั้นถูกนำมาชุมนุมถูกนำให้ฟื้นคืนชีพและนำมาอยู่รวมกับบรรดาผู้ที่อธรรมในวันกิยามะห์อัลลอฮฺตะอาลาจึงบอกว่าวะมันลัมยะตุบฟะอุลาอิกะฮุมุซซอลิมูนนะครับขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเมตตาและก็ปกป้องและคุ้มครองพวกเราทุกคนนะครับ